แอร์ก็จะมีโดนเทบ่อยนะ
จริงอะ
ใช่
เห็นบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้ชายเลย แต่มันเกี่ยวพันไปกับครอบครัวของฝ่ายชาย
อันนี้แอร์ว่าพี่แพทอาจจะแบบเข้าใจเรื่องไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวหาอะไรนะคือเราอยู่ในวงการบางคนเขาก็จะไม่ชอบว่าเราเป็นดารา
เออเข้าใจเข้าใจ อืมอืม
เราแบบเป็นนางร้ายเราจะไปเกาะเขากินหรือเปล่าเราจะไปอะไรหรือเปล่าบ้านผู้ชายเนี่ยเขามีฐานะนิดนึงเขาก็เข้าใจนะว่าพ่อแม่เขาก็ต้องเป็นห่วงแล้วยิ่งเราก็เป็นสาวแรงๆคนหนึ่งคบกันเกือบ2
อืมอืม อือหือ
ปีผู้ชายไม่ค่อยปกป้องเราแบบแม่มาพูดอย่างเงี้ยว่าแบบเขาอาจจะมาหวังไม่หวังดีกับเรานะ
ไอข้อมูลอันเนี้ยเรารู้จากฝั่งผู้ชายมาเล่าให้เราฟังหรือเราได้ยินจาก
เขามาพูดกับแอร์เลย
เราคิดไหมว่าเราจะพิสูจน์ให้ครอบครัวเขาเห็น
ทุกวันนี้เราทำงานก็เหนื่อยแล้วอะเราอยากที่จะมีชีวิตของเราเราต้องมานั่งพิสูจน์ด้วยหรอว่าเราหาเงินเองเราไม่ได้มาเกาะเขากินคือแอร์รู้สึกว่ามันมีอะไรมีคนที่พร้อมจะรับเรามากกว่านี้แล้วไม่ต้องมานั่งตั้งข้อหาหรือคำถามหรืออะไรเงี้ยให้เราคอยพิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆ
พิสูจน์ สมมุติแต่ถ้ากลับกันวันนั้นผู้ชาย save เราสักนิดเราจะไม่ออก
เราสู้
ใช่ไหม
เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย เรายังมีคน protect เรามีคนเข้าใจเรา
คุยกับผู้มา
เขาคุยแต่เราไม่อยากออกมาในแนวโน้มว่าแบบทำไมอยู่เข้าข้างแม่ให้เลือกว่าแบบให้เลือกแม่หรือเลือกเมียนึกออกไหมแอบเป็นเห็นความสำคัญของครอบครัวมากเพราะเหมือนแบบโตๆมานึกออกไหมคือเราอาจจะคาดหวังอะไรเยอะเกินไปที่เขาให้เขา get อะซึ่งคนเรามันไม่ได้ get ทุกอย่างที่เราคาดหวังซึ่งเขาไม่ get
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าแอร์ดูเหมือนเป็นคนเข้าใจโลกเหมือนเข้าใจว่าก็ปกติถ้าวันหนึ่งแอร์มีลูก
ค่ะ
เราก็คงรักลูกเราแล้วก็คงสแกนผู้ชายแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ แอร์เตรียมว่ายย่ออย่างนี้แล้วแอร์เตรียมแล้วอย่างนี้เลยใช่
หรือสแกนผู้หญิง ใช่ไหม คงแบบแค่นี้หรือยังไง
ฉันมีลูกชายใช่ไหมเตรียมยังเดี๋ยวลูกสาวคนว่าแบบสวัสดีค่ะเงี้
อ๋อ แอร์จะต้องเตรียมอะไรฉันต้องเตรียมอะไรแค่อีเลสมันพูดว่าแม่เราชื่อแพทณปภาก็คือไม่มีใครเอามันแล้วจ้า
ย
เธอตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
อยู่ ไปใช่
ไม่ต้องเตรียมอย่างนี้เลยแค่แบบ
ไปแล้วค่ะ
แค่นี้เลยเป็นไงครั้งนี้มันมีความแบบไม่ใช่เกิดขึ้นเหมือนครั้งก่อนๆไหม
แล้วใช่ โอ้ยเพิ่งเข้าใจแล้วว่าความรักมันต้องง่ายแบบนี้
เฮ้ยความรักมัน
คือมันต้องไม่มีความใช่
จะต้องเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะแบบนี้
คือมันต้องแบบสบายใจมันต้องลงล็อกมันต้องแบบมันต้องง่ายมันต้องเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วสบาย
ซึ่งคือคนนี้
คือคนนี้คืองงมากที่ผ่านมาที่แบบร้องห่มร้องไห้บ้าบอคอแตกที่ไปเจอมานั่นน่ะคือ อะไรก็ไม่รู้
เคยทะเลาะกันจนเคยแบบจะเลิกกันบ้างไหม
อุ้ยอุ้ย ถึงขั้นเลิกกันน่ะคงไม่มีหรอกแต่จะมีอีคนปากแจ๋วๆเนี่ย
อ่ะ
เลิกไหม
อุ้ย
เขาเป็นคนกินข้าวแป๊บนึงแล้วเขาหลับเลยกินข้าวแป๊บนึงแล้วเขาหลับเลย เขาเป็นคนที่อิ่มแล้วแบบฟุตโคม่าคือกินแล้วก็หลับเลย
อ๋อ หนังตาตกเลย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราถ่ายละครเสร็จมา2 ทุ่มหรือ6 โมงกลับมาเวลาไอ้เสี้ยว1
อ๋อ
ชั่วโมงที่มีอยู่เนี่ย
นั่นแหละ
คือเวลาที่เราควรจะได้อยู่ด้วยกัน
Take time
แล้วรู้สึกว่า ยูฝืนหน่อยได้ไหมไอมีเวลาอยู่แค่นี้เดี๋ยวไอก็ต้องนอนตื่นเช้าก็ไม่ได้เจอกันแล้วว่า
เออก็มีเหตุผล
แต่มันเหตุผลที่ไม่ใหญ่พอสำหรับเขา ก็จะเป็นเรื่องนี้อ่ะเราชีวิตเราเข้ากันไม่ได้แล้วเลิกไหมเลิกไหมแน่
แค่เขาหลับก่อนแล้ว ไอ้ปากแจ๋วของเราที่เลิกเลิกเนี่ยเขาเคยเลิกกับเราจริงๆไหม
ไม่มี ไม่เพราะว่าเขาไม่ทันได้เลิกเราก็จะแบบ
อ้าว3 วิเองนะลูก